สวัสดีครับพบกับช่องสู้เพื่อแม่ ชาแนล นะฮะตอนนี้เราก็อยู่บ้านพี่ต่อ
พี่ต่อก็ไปทำคลิป
ว้าว วันนี้นะฮะพี่ต่อเป็นเจ้าบ้านใช่ไหม
เออ
ต้องเลี้ยงด้วยโค้กคาโคล่านะ FC น้ำแข็งถุงหนึ่งนะ หมดไปเท่าไหร่เมื่อกี้
อันนี้เหรอ
อ่าฮะ
30 40 40 บาท
30-40 บาทเลยนะครับ ต่อไปทำไงดีหาแก้วใช่ไหม
หาแก้วนั่นไง
ไหน
เดี๋ยว
หาแก้ว
นู่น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 
ว้าว
นู่น
นี่เหรอ
แก้ว
ให้ตัดนะครับ
เออ ตัดเลย
ตัดนะครับไหนมีด
ไหนมีดไปอยู่ไหน นี่ไงมีดเอาไปตัด
มีดนะ มาถือ
เพราะว่าแก้วพี่ขี้เกียจไปค้นหาเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เขาเก็บไว้ดีเกินเราไม่รู้ว่าเขาไปไว้ไหนมั่ง
เก็บไว้ดีเกิน อ่ะสอง
เอา
ตัดแก้ว
ในแก้วใหญ่กว่าพี่อีก
เอาใหญ่ๆเลย
ตัดอันเดียวพอติดอันเดียวพอ อันหนึ่งใช้ในส่วนตูดมัน
อันเดียว
อันหนึ่งใช้ในส่วนหัว อันเดียวพอเสียดาย อันนั้นเอาไว้ใส่น้ำกิน ตัดอันเดียวพอ
ได้แล้วนะครับ
เอา
อันนี้ของผมเนาะอันนี้ของตุมตามนะ
เออ เออ
เอาดีครับเอาดีมา
เอา
กิน มาพี่ต่อเอามาเดี๋ยวดินให้
เดี๋ยว อันนี้เอาทิ้งก่อน
ปัดไม่ดีปาดปากแล้วเนี่ย
ไม่กระพูมาไม่ทัน
อะไรนะ
มาไม่ทันลูกชิ้น
ลูกชิ้นนะอยู่ไหน
ฮอทดอก
ฮอทดอกอยู่ไหน
200
โอ้โหแพงจัง
ฮอทดอก เปรี้ยว ต้องขอเปรี้ยวกินนะ รู้ไหม
อะไรนะ
ต้องขอเปรี้ยวกินนะ
ต้องขอเปรี้ยวกินด้วยนะเปรี้ยว
เพราะว่า
ยังไง
FC เลี้ยงเปรี้ยวไม่ได้เลี้ยงคน
FC เลี้ยงเปรี้ยว200 บาท เหรอ เปรี้ยวทำไมได้กินดีจังนอนสบายนอนหลับตาปิ๊บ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 เลย พี่ต่อก็ ไม่ได้กินเลย
เปรี้ยวหลับตาปิ๊บๆเลย
เปรี้ยวหลับตาปิ๊บปิ๊บเลยนะครับก็ให้เจ้าบ้านเปิดนะฮะ ประเดิมเนาะนะฮะประเดิม
ประเดิมพิธี
ประเดิมพิธี ให้คุณ น้ำแข็งให้ตุมตามก่อน
เห็นไว้
ความฮะ
มันจะล้ม โอ้ยตุมตามมันไม่ได้แก้วเยอะกว่าเพื่อนวะ
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่เลยตุมตาม
นะฮะ เนี่ยตัวใหญ่ก็ต้องกินแก้วใหญ่นะฮะ
ตุมตามมันคิดฮอดเมียมัน
จริงเหรอ
เลยอยากกลับ
ตูมตามคิดถึงเมีย
คิดฮอดเมีย
โอ้โห
คนไม่เคยห่างเมียเนาะ
จริงเหรอ อ๋อ ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะให้อยู่เป็นเดือนไม่ใช่เหรอ ให้ตูมตาม
อยู่เป็นเดือนยังไงอยู่ให้เงินมา1,000จะไปอยู่ได้ถึงเดือนได้ยังไง
จ่ายไปแล้ว500ก็เหลือ500ไง
ข้าว ก็จานละ50 บาท
จานละ50
เออ1,000ก็กินได้กี่จานน่ะ
อ่ะฮะ
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า1,000ได้
100ได้
500
100ได้สองจาน
เออ
ได้สองสี่
อืม
สองสองสี่หกแปดสิบ
อืม
สองสี่หกแปดสิบได้10 จาน
ได้10 จาน10 จานกี่วันเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเอามาเป็นวันดีกว่า
10 จานเออใช่500
อ่า
10 จาน500 20 จาน1,000
เดี๋ยว เอาเป็นวันดีกว่าบางวันอาจจะกินฟรีบ้างบางวันอาจจะกินอันนี้บ้างไม่ได้เสียตังค์ ใช่ไหมล่ะพี่ต่อ
มันไม่พออยู่แล้ว1,000นะ
ฮะ ก็1,000นะไปแล้ว500 <laughs> ก็ค่าห้องอ่ะ
มันไม่พอ
นั่นแหละ ตอนนี้ก็ตุมตามก็
คือเมียเขาไม่ให้ไปไกลไง
ปลดทุกข์อยู่นะครับปลดทุกข์ในห้องน้ำ
แต่ถ้าให้เยอะเนี่ยมันจะไปไกล
อ่าฮะ ไปที่ไหนไกล
ก็ไม่รู้
เหรอ
แถวนี้แหละไกลๆแถวนี้แหละ
พี่ ต่อก็พูดให้เป็นประเด็นเนาะ
ไม่ไปไกลนี่หมายความว่าไปแบบ
<laughs> อ๋อ
อาจจะไปแล้วแต่อารมณ์เขา
อ๋อ นะฮะ
เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม โอ้ชื่นใจนะฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ต่อเนาะสำหรับน้ำโค้ก เย็นๆชื่นใจนะฮะ ก็มาบ้านพี่ต่อทั้งทีนะครับ
ข้าวก็ได้กินฟรีแล้ว สบายใจแล้ว
ข้าวก็เออใช่นะครับใช่นะฮะ
โค้กก็ได้กิน
<laughs> ใช่นะครับก็ได้กินฟรีนะครับน้ำก็ได้กินฟรีนะครับ
เออสบายใจแล้ว
<laughs> เออ นี่แหละนะครับลูกบ้านนะเจ้าบ้านต้องเลี้ยงนะครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับ
เออ
ข้าว50 บาทเนาะนะครับเป็นไง
ใช่
อ๋อคุ้มไหม
จานละ50 บาท
อร่อยเนาะอร่อยอยู่นะ
อร่อย ร้านนี้ก็ทำอร่อย
ใช่ใช่นะครับ ก็มีใครบ้างนะที่ไปกินก็มีพี่เฟื่องเนาะ
อืม
พี่
อ่า
อนุวัฒน์ 01โอสตอรี่
อนวัต โอ้ ตอรี่
เนี่ยแล้วก็มีต่อทีซีชาแนลนะครับ
มีแต่ YouTube มีแต่ YouTube เรานะไปนั่งกิน
ใช่ไปสนับสนุนเนาะพี่ต่อคิดถึงร้านปะซอไหม
โอ้โหรสชาติต่างกันยังกับฟ้ากับเหวเลย
เอาอันไหนอันไหนพี่ต่อ <laughs> อันไหนพูดมาคือยังไงต่างกับฟ้ากับเหวเนี่ยรสชาตินะ
ของปลาโซแล้วโอ้โหรสแบบบ้านๆอันนี้แบบรสแบบ
นะฮะ
ในเมืองอ่ะ
โอ้นะก็อร่อยทั้งสองอันนะใช่ไหม
อืม เนี่ยก็อร่อยคนละแบบ
คนละแบบกันเนาะ
เดี๋ยวถ้าบอกว่าไม่อร่อยมันก็แบบ เดี๋ยวปลาโซจะน้อยใจ
<laughs> พี่ต่อ อร่อยอยู่
เอออร่อยอยู่
นะฮะ นี่นะครับกินน้ำโค้กเป๊ปซี่กัน
อ่าชวนชวนชวน
มาชนนะฮะพึ่งดึงเข้าไปนะครับ เบี้ยวก็นอนหลับปุ้ยเลย
อืม
นอน พักสายตานะครับ เปี้ยว เปี้ยว
เออ
ลืมตาขึ้นเรียกนะ
ลืม ลืมดูไลน์แม่หมวยเลย วันนี้ทำไมเขาไม่เอาอาหารมาส่ง
อะไร นะครับยังไม่ได้อาหารมาส่ง โอ้เลยว่าเลยเวลาละ
ไม่รู้ว่าแกติดทำงานกับ
อ๋อนะ
นั่นหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อ
ปกติแก ป้าปุ้ยเออแม่ปุ้ยแกจะ
จะอะไร
เอามาส่งทุกวันเนี่ย อ๋อวันนี้อาจจะไม่มี
วันนี้ไม่มี
ใช่เพราะว่าไม่ได้บอก
งบประมาณมีแค่นั้น อ่าฮะ
เพราะว่าแกไม่ได้ไลน์มาบอกไง ถ้ามีแกจะไลน์มาบอก
โอเคนะครับฝากอะไรถึงใครบ้างพี่ต่ออยากฝากความคิดถึงใครบ้าง
ไม่รู้จะฝากถึงใคร
เอ้าพี่ต่อคิดถึงใครล่ะที่สุดในดวงใจล่ะ
ก็ธรรมดา
นะ
ธรรมดา ก็ไม่ได้คิดถึงก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ
ที่คนที่อยู่ไกลล่ะ
ก็คิดถึงเป็นธรรมดาเนาะถ้าคิดถึงก็
นะฮะ
เข้าใจอยู่เพราะว่าต้องเราก็ต้องไปทำงานเนาะ เพราะว่ารอเงิน YouTube อย่างเดียวก็ไม่พอใช้
ครับผมแล้วอยากให้กลับมาเร็วๆไหม
ก็จริงๆแล้วก็อยากให้เขามาแหละอยากให้เขาได้มา เปิดร้านของเขา
ครับ
เพราะว่าเขาก็
อืม
ถ้าเขาได้เปิดร้านเขาก็น่าจะสบายกว่า
อืม
แต่ก็อย่างว่าเนาะคนเขาเคยได้เงินเยอะ
ครับ
แล้วเขามาทำแล้วได้เงินน้อยเขาก็เกิดการเปรียบเทียบไง
อืม ครับผม
เขาก็อยากไปทำในสิ่งที่ว่ามันได้เยอะกว่า
ครับผม
แต่เราอ่ะ เราเคยอยู่แบบ เราอยู่แบบว่าเราไม่ได้ใช้เงินเยอะไง
ครับ
เราอยู่แบบ ก็เรียกว่าอยู่แบบพอเพียง
อยู่กับพอเพียงเนาะกิน
อยู่แบบไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย
กินตามมีตามเกิดเนี่ย
ใช่แบบเราไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยไงอยู่ที่บ้าน
อ่าฮะ
จริงๆใช้วันหนึ่ง ประมาณไม่เกิน100ด้วยซ้ำไป
อ่าฮะ อืม
ซื้อข้าวก็กิน40-80 บาทประมาณนั้น
อ่าครับผม
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ตลาด
อ่าฮะ
ก็ไม่ถึง100แต่ละมื้อ
อือฮึ ครับผม
ส่วนพวกขนมอะไรเนี่ยเราก็ไม่ค่อยจะกินเท่าไหร่
โอ้ครับผม ลุงตามมากินน้ำโค้กเนี่ย
แอบส่อง
แอปสองอะไรโอ้ลืมทำคลิปนั้นเดี๋ยวทำ
ที่หมดเยอะก็คือเนี่ย
อ่า
ถ้าเราจะซื้อก็คือซื้อพวกอาหารหมาอาหารแมวไง
อ๋อนะ ครับผม
แล้วก็จะหมดเยอะก็หมดกับซื้ออาหารแมวหมากับแมว
ครับผม
เพราะที่บ้านก็เลี้ยงแมวด้วย
อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะถามตูมตาม อยากฝากอะไรถึง
อะไร
ใครบ้างตอนนี้
เออพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับตอนนี้หิวข้าวแล้วนะครับกินข้าวแล้วค่อยไป
อ่า
โคกหนองนาต่อ
สภาวะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ฮะ
ไม่ไปกินอยู่นู่นเด้อ
อ๋อเรากินนี่ก๋วยเตี๋ยว20
อืม
บาทแต่ถูกถูกครับร้าน
ไหน
อืม
ปากซอย
ร้านไหน
จำปาดง
ได้ตรงไหน 20 บาทตรงไหน
25 บาท ตรงข้ามใกล้ๆกับร้านขายตำบักหุ่ง
ตรงไหนวะ
ร้านกาแฟ ร้านขายน้ำกาแฟนะแล้วก็จะมีส้มตำ โต๊ะสวยๆเนาะ
เออ
มันจะอยู่ข้างขวา
เออเดี๋ยวไปกินตรงนั้นเนาะเราขี่ไป
25 บาทก๋วยเตี๋ยวถูกประหยัดเงินด้วย
อืม
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน
อ้าวพี่บอกว่าจะฝากถึงใครเนี่ย
ฮะ
พี่ถามเนี่ย
ฝากอะไร
ฝากถึงตอนนี้เป็นอย่างไร เห็นบ่นอยู่
ฝากถึง
ตุ่มตามมีไหม
อืม
โค้กไง
เห็นบ่นอยู่ว่าเป็นอย่างไรจะอยู่
นั่นแก้วตุ่มตามเนี้ย
ปลาโถ
อ่า
อืม
จะอยู่ถึงเดือนไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ต่อใช่ไหม
แก้ว
แก้วของตุ่มตามสวยกว่าเพื่อน
อ่า ใช่ จะดูถึงเดือนไหม
เหมือนแก้วไวน์เลยไม่ถึงหรอก
โอ้โหไม่สนใจอ่า
พรุ่งนี้ตุ่มตามก็เพจแล้ว
อ่า
เผลอกลับเย็นวันอาทิตย์นั่นแหละ
เออ
คิดฮอดเมีย เงินก็หมด
<laughs> เออ
คิดฮอดเมียก็คิดฮอด แมงทับภูก็ให้
อืม
ตุมตามยืมน้อยค่าน้ำมัน
เดี๋ยวจะให้ยืมกลับพร้อมกันอ่า
กลับไปถึงบ้านเดี๋ยวค่อย
มาวันศุกร์หน้า
หรือว่าเราสำเร็จภารกิจและภารกิจแรกภารกิจเริ่มต้นของเราเนาะ
อืม
อันดับแรกก็เลยหาที่อยู่เช่าบ้านก่อน
อยู่สบายใจแล้วได้บ้าน
ใช่
แม่น
แล้ว
ทีนี้ก็กลับไปขนของมาก็อย่างเช่น หม้อหุงข้าวเอยกระทะไฟฟ้าเอยอย่างเงี้ยเอามาเตรียมพร้อมไว้เวลาเราทำกับข้าวเนี่ยเราจะได้ประหยัดเงิน
อืม อืม
คือตอนนี้น่ะเราไม่มีอุปกรณ์ทำกับข้าวอย่างไรเราต้องออกมากินข้าวข้างนอกมาซื้อข้าวข้างนอกอย่างน้อยๆเรามีข้าวสวยเนาะ
อืม อืม
หม้อหุงข้าวถ้วยชาม
ครับ
แล้วก็ กระทะไฟฟ้าอันหนึ่งเอาไว้ทอดไข่เจียวกิน
ครับผม
ทอดไข่เจียวกินกินข้าวไข่เจียวทุกเช้าก็อร่อยดี
จะกินแต่ไข่ทุกวันเลย
แล้ว
ตื่นเช้ามากับไปเอ็ดงาน
เจโคมันจะกินแต่ไข่อย่างเดียวเลย
แต่ว่าอยู่ที่พักของเรามีปัญหาอยู่
นะ
หมาอะไรปัญหาอะไร
ปัญหาเรื่องสัญญาณเน็ตไม่มีเลยสัญญาณเน็ต
ไม่มีนะ
จะเอาโคกอัพคลิปเนี่ยโอ้ยต้องออกมาข้างนอก
แล้วมันมีหลายจุดนะที่มีปัญหา ตอนนี้ความมืด
เออใช่ความมืดก็ต้อง นี่ว่าจะพาพี่แมงภูไปซื้อหลอดไฟอยู่ผมหมดงบประมาณแล้ว หมดแล้วตอนนี้ <laughs> เหลืออยู่ 50 บาท
เอาแล้วทำไมไม่ให้เขาเจ้าบ้านเขา นั่นให้
นั่นน่าจะใช่ไหม
รถฟงรถไฟ
เออ
เอาเป็นว่า ผมเป็นคนที่แบบว่า ง่ายๆนะไม่อยากไปวุ่นวายกับเจ้าของเพื่อน คืออะไรที่เราพอจะซื้อได้ก็ซื้อ
ต้องสองหลอดนั้นเนี่ย
รถยาวหรือรถสั้น
ไม่ก็เป็นหลอดธรรมดานี่แหละ
รถสั้นแบบนี้บอก
อืม สองหลอดห้องน้ำกับหน้าบ้าน
พอแล้ว กินวันละแก้วก็พอแล้วกินอย่างเยอะแยะน้ำนี่
อืมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่งไม่ใช่เนาะสู้เพื่อแม่ ชาแนล ครับผม
ซึ่งตรงนี้